สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Dragon Ball Dokkan Battle อีกเช่นเคยผมนะ วันนี้ผมจะมาแนะนำอีเวนต์ใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาสดๆร้อนๆวันนี้เลยผมนะ คืออีเวนต์ Ginyu Force Special Training นั่นเองผมนะ ซึ่งมันเป็นอีเวนต์ที่เราสามารถมาเก็บตัวละครจากทัพกีนิวทั้ง ห้า ตัวได้อย่างฟรีๆ และตัวละครมันค่อนข้างจะฝีมือใช้ได้นะ ยังไม่พอผมนะ เมื่อท่านรวบรวมตัวละครได้ครบตามที่มันบอกแล้วท่านมีสิทธิ์ได้รับ แอล อาร์ ฟรี แอล อาร์ กีนิวนั่นเองครับผมนะ วิธีการหาหรืออะไรเดี๋ยวผมจะบอกให้ก็แล้วกันงั้นก็อย่าให้เสียเวลาเรามาเริ่มดูกันเลยว่าต้องทำยังไงและเล่นอะไรบ้างในอีเวนต์นี้โอเค มาเริ่มกันเลยครับผมนะ ปั๊บเขาให้ดูข้อมูลกัน ซึ่งถ้าจะให้ผมสรุปง่ายๆคือมันเป็นอีเวนท์ที่ท่านจะมาสามารถเก็บตัวละครสมาชิกหน่วยกีนิวได้ครับผมนะ ซึ่งเป็นตัวละครที่ฝีมือค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะ แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปทุกวันด้วยผมนะ อย่างเช่นวันนี้เพิ่งมาคือวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์ก็คือเบอร์เตอร์มีตัวนี้มาให้ท่านเก็บ วันจันทร์ถึงวันอังคารมีกาวโดตัวนี้มาให้ท่านเก็บ แล้วก็วันอังคารถึงวันพุธมีกีนิวมาให้ท่านเก็บ วันพุธถึงวันพฤหัสมีใจให้ท่านเก็บ วันพฤหัสถึงวันศุกร์มีลีคูมันจะเปลี่ยนไปตามวันครับผมนะสองวันต่อตัวให้ท่านได้เก็บกัน เมื่อท่านเข้าเล่นด่านอีเวนต์นี้มันจะมีให้เก็บลูกแก้ว Hidden Potential ลูกแก้วที่จะไปปลดล็อกทำให้ตายของตัวพวกมันเองนะ ไอตัวพวกนี้ไม่สามารถใช้ลูกแก้วสีฟ้าสีแดงธรรมดาที่หาได้ทั่วไปนะ เราต้องมาเล่นด่านมันเพื่อเก็บลูกแก้ว มันคล้ายๆกับด่านที่เอาตัวพิเศษพวกบูมาหรือว่าโงกุนจูเนียอะไรแบบนั้นครับผมนะ เราต้องมาเล่นด่านมันเพื่อเอาลูกแก้วเท่านั้น เพื่อปลดล็อกเส้นทางหรืออะไร และก็แน่นอนว่ามีตัวละครให้เก็บครับผมนะ อย่างเช่นผมมาพูดถึงวันนี้ก่อนวันนี้มีเบอร์เตอร์ตัวสี เอ จี แอล ตัวสีฟ้านี้ให้ได้เก็บกัน เมื่อท่านเล่นด่านท่านจะมีโอกาสได้ตัวนี้มาผมนะ ความสามารถคืออะไรบ้าง เบอร์เตอร์ Attack บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนลูกแก้วที่ได้ อ๋อ ก็คือเป็นตัวสาย nuke อีกแล้วผมนะ เปลี่ยนลูกแก้วทั้งสนามจะโจมตีได้แรงมาก และก็มีความสามารถโอกาสปานกลางในการหลบการโจมตีของศัตรู ถ้าเกิดตัวเองเป็นคนโจมตีคนแรกของ turn นั้น อ่า ก็คือเอามันมาอยู่ตัวแรก มันจะหลบได้ดีขึ้น ยิ่งเปลี่ยนร่างไปมันจะโอกาสจะกลายเป็น high มันจะหลบได้อย่างมีโอกาสหลบได้สูงมากถ้าเกิดมันอยู่ตัวแรก อ่า นั่นครับผมนะ นี่คือความสามารถของตัวนี้ที่สามารถเก็บได้กัน แล้วก็มีเหรียญให้เก็บด้วยผมนะ เปลี่ยนร่างไปนี่เห็นไหมมันก็บอกอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลูกแก้วแล้วก็หลบเป็นไฮโอเคครับผม ซึ่งถ้าเกิดมันมีเท่านี้มันก็จะเหมือนกับพวกอีเวนต์ของบลูมาหรือโงกุนจูเนียร์ทั่วไป คือท่านแค่มาเก็บตัวละครพิเศษแล้วก็ปลดล็อกเส้นทางให้ครบใช่ไหม แต่ว่าความพิเศษของมันก็คือเมื่อท่านเก็บรวบรวมทุกตัวและปลดล็อกทุกเส้นทางเนี่ย เก็บรวบรวมทุกตัวครบ ห้า ตัวแล้วปลดล็อกทุกเส้นทาง ถ้าไม่ตายครบอะไรครบหมดนะ ท่านจะได้รับ แอล อาร์ กีนิวมาผมนะ แอล อาร์ ฟรีที่มีเฉพาะอีเวนต์นี้ จริงๆแล้วเดี๋ยวก็น่าจะซื้อด้วย Battlefield ได้ แต่ว่าเอาไว้ก่อนละกัน ถ้าเกิดท่านรวบรวมทุกตัวแล้วปลดล็อกเส้นทางได้ครบ ท่านจะได้ แอล อาร์ กีนิวมาผมนะ ความสามารถของ แอล อาร์ ฟรีตัวนี้คือมันจะเป็นผู้นำของหน่วยกีนิว หรือก็คือท่านเอาห้าตัวนี้แล้วเอาตัวนี้เป็นตัวนำได้เลยครับผมนะเมื่อท่านเก็บครบเออจะเพิ่มพลังให้กับพวกตัวร้าย Attack and Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือ skill ติดตัวมันนะอ่าแล้วก็เพิ่มให้กับพวกกีนิวอีก ยี่สิบ เท่ากับว่าถ้าเกิดเราเล่นทีมกีนิวมีตัวนี้นำแล้วก็ ตัวกีนิวในทีมของเราจะเพิ่ม Attack Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราจะสามารถสร้างทีมกีนิวได้เลยผมนะตัวนี้เป็นตัวนำ แอล อาร์ กีนิวแล้วก็ลูกทีมทั้งหมด คืออีเวนต์เนี่ยคืออีเวนต์สร้างทีมกีนิวกันเลยทีเดียวซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจน่าสนุกมากเลยนะโอเคอาจจะต้องมานั่งฟาร์มอะไรกันบ้างแต่ผมว่าน่าสนุกใช้ได้โอเคงั้นก็เราไปดูตัวอย่างของอีเวนต์นี้กันดีกว่าว่าเป็นยังไงอ่ะเข้าไป มันจะมีแค่ด่านเดียวนะอีเวนต์นี้จะมีด่านเดียวทุกตัวจะมีด่านเดียวเรามาเริ่มจากเบอร์เตอร์ก่อนวันนี้มีเบอร์เตอร์ มา อีเวนต์บอกตรงค่อนข้างง่ายผมนะผมจะเอาทีม แอล อาร์ เบจิโต้ไปทำไมก็ไม่รู้แต่ไม่เป็นไร จะบอกเทคนิคการเล่นต่างๆให้ครับผมนะโอ้ทรอเซอร์ทรอเซอร์ครับผมนะถ้าเกิดท่านเจอตัวนี้แทนที่จะเป็นตัวเบอร์เตอร์ท่านมีโอกาสได้การ์ดเบอร์เตอร์แน่ๆคือถ้าเกิดท่านฆ่าตัวนี้ได้ท่านจะได้เบอร์เตอร์แน่ๆนั่นคือเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง โอเคก่อนอื่นก็เมื่อเดินมามันจะมีสามทางให้เลือกครับผมนะนี่สามทางนี้ก็เหมือนกับอีเวนต์พิเศษทั่วไปมันคือทางที่จะเก็บลูกแก้วแบบต่างๆทางซ้ายนี่คือลูกแก้วแบบเล็กอันนี้แบบกลางแล้วก็อันขวาคืออันใหญ่สุดครับผมนะเลือกเอาว่าท่านจะเก็บอันไหนคือท่านต้องเก็บให้ครบแหละ <laughs> ปลดล็อกเส้นทางให้ครบเลยแบบนี้โอเคงั้นก็เข้าไปเลยหนึ่งปั๊บ อืม ผมจะเอาอันเล็กลูกแก้วอันเล็กแล้วกันเพราะมันเก็บได้เยอะกว่าอืม ด้านซ้ายสุดคืออันเล็ก ถ้าใครที่เคยเล่นอีเวนต์บูมาหรือโงกุนจูเนียร์มาแล้วก็น่าจะ พอจะเดาได้ผมนะว่าต้องเล่นยังไงบ้าง เมื่อถึงจุดนี้ท่านสามารถเลือกได้ผมนะว่าท่านจะจบอีเวนต์นี้เลยไหมแค่เก็บลูกแก้วแล้วจบเลยไหมหรือว่าท่านจะไปที่เมฆสีทองเพื่อที่จะไปโจมตีตัวละครที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งจะมีโอกาสได้การ์ดเบอร์เตอร์ผมนะถ้าเกิดท่านยังมีการ์ดเบอร์เตอร์ปลดล็อกเส้นทางแล้วก็ทำให้ตายไม่ครบก็แนะนำให้นั่งเมฆสีทองมา ผมก็เพิ่งเก็บเหมือนกันอีเวนต์ก็เพิ่งจะมา <laughs> นะ แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆผมนะช่วงนี้ ถ้าเกิดท่านมาทางนี้ท่านจะเก็บได้ต่อแนะนำว่าไม่ต้องรีบจบอะเออ นั่งเมฆสีทองมาแล้วเก็บเพิ่มดีกว่า เนี่ยมาเก็บตรงนี้ท่านก็ได้ลูกแก้วเพิ่มอ่า โอเคงั้นก็ไป ได้ลูกแก้วเพิ่มเรื่อยๆตรงนี้ผมนะลูกแก้ว L ลูกแก้วอะไรโอเค และอย่างที่ผมบอกไปถ้าเกิดมันขึ้นตัวนี้แทนที่จะเป็นตัวเบอร์เตอร์เมื่อท่านชนะมันท่านจะได้การ์ดเบอร์เตอร์มาแน่ๆเป็นการการันตีผมนะ มา อีเวนต์ง่ายผมบอกเลย <laughs> ผมว่าคนเล่นฟรีเล่นใหม่ก็ยังเก็บได้สบาย อาจจะไม่สบายมากแต่ว่ายังไงก็น่าจะไม่ตายอ่ะไม่น่าจะโอเวอร์กันหรอก <laughs> นะ โอเคงั้นผมก็จะผ่านตัวนี้ก่อน อูเบจิโตบลูพัวเขาให้เต็มหน้าเออเรียบร้อยล้าน <laughs> damage หนึ่งล้านได้การ์ดแน่ๆเห็นไหมผมได้การ์ดเบอร์เตอร์มาอีกอันหนึ่งแล้ว นั่นก็คือการเล่นอีเวนต์ครับผมนะ สั้นๆ ง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก มาเก็บการ์ดมาเก็บลูกแก้วเปลี่ยน แค่นั้นเอง มา งั้นเดี๋ยวผมก็จะแสดงให้ดูสำหรับคนที่ไม่รู้วิธีการหรืออะไรอย่างอื่นครับผมนะ ได้การ์ดเบอร์เตอร์ใหม่ไหมการ์ดนี้เบอร์เตอร์ เก่งนะทำเล่นไปถ้าไม่ตายก็ระดับไอ้นั่นด้วยระดับ supreme เออสำหรับการ์ดฟรีแล้วถือว่าฝีมือใช้ได้ ซึ่งไอตัวเนี้ยเพราะว่ามันมาจากอีเวนต์ท่านสามารถเอาไปเล่นกับ แอล อาร์ โกงกุลหรือว่า แอล อาร์ Freezer ก็ได้ มันจะสุดยอดมาก โอเคแล้วก็ ผมจะมาแสดงวิธีการปลดล็อกก็แล้วกันว่ามันมีความต่างจากธรรมดาตรงไหน ก่อนอื่นผมขอฝึกไอ้นี่ก่อน ฝึกไอ้เบอร์เตอร์ที่ผมได้มา ผมได้มาสองใบแล้ว เบอร์เตอร์ มีของฝึกมั่งไหมโอ้ย สีฟ้ามีอยู่ ผมไม่ค่อยฝึกตัวสีฟ้าเลย เอาไป โอเค โดยรวมแล้วท่านต้องหาการ์ดเบอร์เตอร์สิบห้าใบ ตัวตั้งต้นหนึ่งตัว ตัวถ้าไม่ตายอีกเก้าตัว เออแค่เก้าตัวนี่เก้าแล้วก็ปลดล็อกเส้นทางอีกสี่ ก็เท่าไหร่รวมแล้วก็สิบห้าแหละ ใช่ไหมเออก็สิบห้าดีว่า <laughs> ใช่ ถ้าต้องหาการ์ดเบอร์เตอร์ได้สิบห้าใบถ้าจะปลดล็อกให้ครบนะ ถ้าเกิดจะเอา แอล อาร์ กินิวท่านต้องทำให้ครบ โอเค ก่อนอื่นผมต้อง up level ก่อนถ้าเกิดผมจะไปปลดล็อกเส้นทางใช่ไหม ทำการ Awaken ให้กลายเป็น ยู อาร์ ก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บอืม set Awaken เรียบร้อย จากนั้นเมื่อมันเป็น ยู อาร์ แล้วก็ไปเริ่มทำการปลดล็อกเส้นทางผมนะ กด Hidden Potential ท่านจะสังเกตว่าลูกแก้วมันจะต่างไปเว้ย ไหนวะ กด Type เอส เอส อาร์ เอ จี แอล ไม่ใช่ เอส อาร์ สิต้อง ยู อาร์ ทุย <laughs> มา นี่เบอร์เตอร์ครับผมนะ นะก็มาสู่หน้าจอของการปลดล็อกเส้นทาง ถ้าท่านจะเอา แอล อาร์ กินิวท่านต้องปลดล็อกเส้นทางให้ครบด้วยผมนะ ผมมีตัวหนึ่งแล้วนี่ ผมยังไม่อัพถ้าไม่ตายผมปลดล็อกเส้นทางไว้กัน กดที่ตรงนี้ ผมมีอีกใบหนึ่งเอาใบที่เหมือนกันมาปลดล็อก เออ แล้วก็เหรียญแปลงร่างของไอ้ตัวนี้ท่านจะสามารถได้มาเมื่อท่านเล่นผ่าน สามสิบ รอบ ถ้าเกิดท่านเล่นผ่านอีเวนต์นี้ สามสิบ รอบท่านจะได้เหรียญเปลี่ยนร่างมาครบ แต่แนะนำว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนร่างครับผมนะ ให้มันอยู่ร่างนี้ก่อนเพื่อจะเอาการ์ดที่เหมือนกันมาทำการปลดล็อกเส้นทาง มาผมจะปลดล็อกเส้นทางอันนี้ก่อนซ้ายบน ปึ๊บเรียบร้อย แล้วก็ดูลูกแก้วผมนะ นี่คือลูกแก้วของเบอร์เตอร์นะ มันจะใช้ตรงนี้ มันจะไม่ใช้ไอ้พวกข้างบนที่เรามี มันจะใช้ อันนี้คือพิเศษของมันลูกแก้วตัววีเห็นไหมเออ แล้วก็เป็นสีสีด้วยแต่ละคนก็มีสีต่างกันไป แล้วก็เอาลูกแก้วนี้มาเพื่อทำการปลดล็อกเส้นทาง ซึ่งการปลดล็อกเส้นทางมันก็มีใหม่แล้วนะ ถ้าสามารถกดทีเดียวแล้วมันจะไปหมดเลยเว้ยผมชอบมาก อ่ะอ๋อยังแล้วโอเค ปึ๊บเนี่ย ปลดล็อกไปให้ผมนะสำหรับตัวเบอร์เตอร์ผมแนะนำให้เลือก Evasion ผมนะ เพราะตัวนี้มันเหมาะกับการแทงมันหลบเก่ง ดังนั้นเราต้องอัพ Evasion ไปด้วย จะกลายเป็นว่ามันจะหลบสองเท่า มันจะหลบได้เก่งมากอ่าท่านก็เลื่อนไปกดไปกดไป กดให้มันครอบคลุมพื้นที่เยอะๆอะไรแบบนี้ ถ้าเมื่อกี้ขึ้นเตือนเดี๋ยวผมกดไปขึ้นเตือน เพราะว่ามันบอกว่าท่านจะต้องมีท่าไม้ตายระดับเลเวลหกก่อนผมจะอัพได้ผมเลยอัพไม่ได้เออ ตอนนี้ผมยังไม่อัพท่าไม้ตายเลยผมมาถึงผมก็อัพเปิดเปลี่ยนเส้นทางให้ดูเนี่ยเออ โอเค พับพับพับอัพให้หมดเท่าที่ทำได้ก่อนละกัน อย่าเอาอันนี้ไม่ได้ใช่ไหมต้องทำให้ตายหกโอเคงั้นปล่อยไป แล้วก็ตรงอื่นก็ปั๊บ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 ผมอัพได้เยอะเนี่ยผมเล่นแค่ไม่กี่รอบเองโอเคผมหมดแล้ว เมื่ออัพจนหมดแล้วก็กด Active ไปก่อน ใส่เข้าไป ตอนนี้ผมเก็บเบอร์เตอร์ได้ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วผมนะเอเดี๋ยวผมต้องไปหาการ์ดเบอร์เตอร์เพิ่มอีกสามใบ แล้วก็ใช้ถ้าไม่ตายเพิ่มอีกเก้าใบ โอเคครับผมนั่นคือการเล่นอีเวนต์กีนิว Force Special Training การฝึกพิเศษของทัพกีนิวครับผมนะอีเวนต์ที่ท่านจะได้ตัวค่อนข้างจะดีมาใช้และยังสามารถได้รับ แอล อาร์ ฟรีทำทีม แอล อาร์ ฟรี ทุกอย่างฟรีหมดเลยผมนะ แนะนำให้รีบมาทำกันครับผม เดี๋ยวผมก็อาจจะ live stream เก็บไอตัวนี้ก็ได้ <laughs> อาจจะทำ live stream เพื่อมานั่งเก็บไอตัวนี้นั่งฟาร์มแบบทุกท่านผมนะถ้าเกิดใครสนใจก็คืนนี้ไว้เจอกันก็แล้วกัน ผมว่าคงจะไลฟ์เลยแหละ คงจะรีบเก็บมัน เพราะว่าพอผ่านวันไปมันจะเปลี่ยนตัว ก็ว่าจะเก็บให้ครบ ทุกวันวันนี้มาปุ๊บก็เก็บให้ครบ ตัวนั้นมาปุ๊บก็เก็บให้ครบ เก็บให้ครบในครั้งเดียว เพราะดูแล้วมันก็ใช้เวลาแต่มันก็ไม่นานขนาดนั้น เดี๋ยวผมจะ live stream ถ้าเกิดใครสนใจเก็บก็มาเจอกันใน stream ที่เพจ Facebook slash Bankgarmo Game Caster ที่นากิโตะมันบอกทุกวันครับผมนะเออไว้เจอกันในตอนนั้นมานั่งฟาร์มกันดีกว่า มาเอา แอล อาร์ ฟรีกันดีกว่าอ่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์ผลงานที่ผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดู part ต่อไปไว้ก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะสำหรับนี้ก็ขอไปก่อน goodbye อืม and good night เฮ้ยพวกนายรู้อะไรไหม ตอนนี้ Bankgarmo เปลี่ยนไปไลฟ์ที่เพจ Facebook แล้วนะ ถ้าใครที่อยากจะติดตามการเล่นเกมแบบสดๆ แล้วก็ อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตาม Facebook Page slash Bankgarmo Game Caster กันได้แล้ว รีบมากันซะนะ ถ้าใครไม่มาแล้วก็ ฉันจะไปตามหลอกหลอนถึงบ้านเลยรู้เปล่า ดังนั้นรีบมาซะนะ รับรองว่าความหวังมีอยู่เยอะมากเลยที่โน่นน่ะอ่า